เมื่อสาวสวยรักสนุก มากๆ มีความต้องการแบบไม่สิ้นสุด ได้พบกับผู้ชายที่ซื่อสัตย์ต่อความรัก แล้วเธอจะสามารถหักห้ามใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือไม่ สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Lie with Me สำหรับท่านที่ชอบดูหนัง Netflix จะจ่ายแพงทำไม ดูกับ Netflix Theater เพียงเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง แถมยังมีหนังแนวออสออสจะกิ้งแกลดให้ดูอีกเพียบ สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน สมัครง่ายไม่มีสัญญาผูกมัด เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เรื่องราวของนางเอกสาวสวยไลล่าที่เสพติดเรื่องอย่างว่าแบบขาดไม่ได้ เพราะหนังเปิดมาฉากแรกไลล่าแม่งก็ช่วยตัวเองก่อนเลยครับ ทำเอาผมถึงกับต้องเซ็นเซอร์เลย ไลล่าเป็นหญิงสาวรักสนุก และมีรสนิยมเรื่องอย่างว่าแบบ one night stand คือเปลี่ยนคู่นอนทุกคืนไม่ซ้ำหน้า ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ศรัทธาในเรื่องของความรัก เนื่องจากไลล่าโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีปัญหา พ่อแม่ทะเลาะกันแทบทุกวัน โดยคืนนี้เธอก็ออกมาล่าผู้ชายเหมือนเช่นเคย แล้วไลล่าก็ได้พบเข้ากับหนุ่มหล่อเดวิดที่ดูจะสนอกสนใจเธออยู่ไม่น้อย แต่น่าเสียดายที่เขานั้นมากับวิกตอเรียแฟนสาว ไลล่าจึงลากชายหนุ่มคนหนึ่งออกมากินนอกร้านต่อหน้าต่อตาเดวิดและแฟนสาวที่นั่งอยู่ในรถ วิกตอเรียก็เลยชวนแฟนหนุ่มทำอะไรสนุกสนุกกัน แล้วทั้งสองก็ได้ battle กันแบบไม่ละสายตา วันถัดมาไลล่ามาหาแม่ที่บ้านและได้รับข่าวร้ายว่าพ่อกับแม่จะเลิกกัน ทำให้เธอนั้นรู้สึกกลุ้มใจไม่รู้จะหาทางออกยังไงดี งั้นก็แต่งตัวสวยไปล่าผู้ชายแก้เครียดดีกว่า ไลล่าเดินมาอย่างจุดเมื่อคืนที่เธอเผชิญหน้ากับเดวิด ซึ่งเดวิดที่อยู่แถวนั้นก็เห็นเธอเข้าพอดี เดวิดจึงเดินตามไลล่ามา พอเธอเห็นเลยวิ่งหนี พาเขามาอย่างสนามเด็กเล่น ทั้งสองมุดเข้าไปในท่อที่ลับตาคน แล้วไลล่าก็ถอดเสื้อผ้ายั่วยวนเดวิด ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเดวิดนั้นชอบเธอมากๆ แต่จู่ๆเขาก็ลุกหนีหายออกไปเฉยเลย ทำให้เธอแปลกใจมากอะไรของมึงวะ ทั้งที่เหยื่ออยู่ตรงหน้าแท้ๆ ต่อมาไลล่าได้คุยกับลาเชล เพื่อนสนิทที่กำลังลองชุดเจ้าสาว ไลล่าสงสัยว่าทำไมลาเชลถึงเลือกจะแต่งงานกับจอร์จแทนที่จะเลือกแบรี่ ทั้งๆที่แบรี่เก่งเรื่องอย่างว่า ลาเชลก็พยายามอธิบายว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึก หลังจากนั้นไม่กี่วัน เดวิดก็ได้เจอกับไลล่าอีกครั้งที่สนามเด็กเล่น เขาพาเธอมาที่บ้าน แน่นอนครับว่าทั้งคู่ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกัน หลังเสร็จกิจเดวิดก็อธิบายถึงเหตุผลที่วันนั้นเขาไม่ยอมมีอะไรกับเธอ นั่นเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้เลิกกับวิกตอเรีย แล้วทั้งสองก็ได้แลกเปลี่ยนเบอร์เพื่อจะนัดพบกันอีกครั้ง ต่อมาวิกตอเรียได้แวะมาหาไลล่าที่ทำงาน พอมั่นใจว่าไลล่าคงเช็คกระดิ้วกับเดวิดไปแล้ว วิกตอเรียเลยพูดกัดว่าการที่เดวิดนอนกับไลล่าก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะรักและไม่ทิ้งเธอนะ ซึ่งไลล่าก็ไม่พูดอะไรนะครับ เพราะเพิ่งแย่งผัวเขามา เดี๋ยวจะโดนตบเอา แต่ในใจลึกๆก็คงอยากสวนกลับไปว่าก็เหมือนที่เขานอนกับมึงนั่นแหละ จากนั้นไลล่าก็แวะมาหาเดวิดที่บ้าน พอมาถึงก็ออดออดจักกิ้งแกลดกันอีกแล้ว ฉากได้เสียของหนังเรื่องนี้ มึงจะเยอะไปไหนวะ แต่ผมก็ชอบชอบ พอไลล่าตื่นขึ้นมาจากความอ่อนเพลีย เธอก็พบว่าเดวิดกำลังอาบน้ำให้พ่อที่ชราภาพ ไม่สามารถดูแลตนเองได้ แต่นั่นก็ยิ่งทำให้ไลล่ารู้สึกว่าเดวิดนั้นเป็นผู้ชายที่ดีและน่ารัก แล้วทั้งคู่ก็ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ทว่าในคืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองออกไปเที่ยว ไลล่าก็ได้เผลอไปเต้นสนุกสนานกับชายอื่นถึงสองคน ทำให้เดวิดรู้สึกไม่พอใจ เพราะเขาเป็นคนประเภทผัวเดียวเมียเดียว ไลล่าก็บอกว่าเธอแค่เต้นสนุกสนุกเท่านั้น พร้อมกับขอโทษและสัญญาว่าจะไม่ทำอีก เดวิดก็เลยลงโทษเธอ ส่วนจะลงโทษยังไงนั้น อันนี้ก็ต้องไปรับชมในหนังตัวเต็มนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของเดวิดได้เสียชีวิต นั่นทำให้เขาโศกเศร้าเสียใจ เดวิดนั้นยังคงทำใจไม่ได้เรื่องที่ต้องสูญเสียพ่อ และมันก็ส่งผลให้เขาไม่สามารถมีเซ็กกับไลล่าได้เหมือนเดิม ทำให้ไลล่าเริ่มรู้สึกเบื่อ เพราะเดวิดมัวแต่เศร้าซึม แถมยังใช้การไม่ได้อีก คืนนั้นเธอจึงได้เขียนจดหมายขอเลิกกับเดวิดทิ้งเอาไว้ที่โต๊ะ ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้น เดวิดก็ได้อ่านจดหมายของเธอ เมื่อไลล่ากลับมาที่บ้าน ก็ได้รู้ว่าพ่อแม่ของเธอได้หย่าขาดกันแล้ว แถมยังเตรียมขายบ้านเพื่อจะเอาเงินมาแบ่งกัน ไลล่าที่แบกรับความเครียดไม่ไหว จึงได้ออกไปเที่ยวกลางคืนตามลำพัง แล้วเธอก็กลับมาที่บ้านของเดวิดด้วยอาการมึนเมา พอเดวิดรู้ว่าเธอออกไปเที่ยวกลางคืน และเต้นกับผู้ชายอื่น เขาก็ทำใจไม่ได้ แล้วไล่เธอออกจากบ้าน แม้ว่าไลล่าจะพยายามขอโทษง้อขอคืนดีอย่างไรก็ไร้ผล ซึ่งในตอนแรกไลล่าก็บอกกับตัวเองว่าเป็นโสดก็ดีนะ no สน no care จะทำอะไรจะมีเซ็กกับผู้ชายคนไหนก็ได้ทว่าปัญหาใหญ่ที่คาดไม่ถึงตอนนี้ก็คือไลล่านั้นไม่สามารถทำใจมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น หรือแม้แต่จะช่วยเหลือตนเองก็ทำไม่สำเร็จ ไลล่าจึงได้กลับมาหาเดวิดเพื่อขอให้เขายกโทษให้ ซึ่งตอนนี้เขาได้กลับไปคบกับวิกตอเรียแล้ว ไลล่าพยายามอธิบายว่าที่เธอออกไปแรดคืนนั้น ก็เป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องที่พ่อแม่แยกทางกัน แถมยังขายบ้านที่เธออยู่มาตั้งแต่เกิด ไลล่าบอกกับเดวิดว่าตอนนี้เธอรู้ถึงหัวใจตนเองแล้ว ว่าไม่สามารถอยู่ต่อไปได้โดยปราศจากเขา แต่เดวิดก็ยังคงปฏิเสธที่จะกลับไปคบกับเธออยู่ดี ไลล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจ จนอยากจะประชดเดวิดด้วยการมีอะไรกับผู้ชายอื่นต่อหน้าเขา ในวันต่อมาไลล่าก็ได้บังเอิญเจอผู้ชายที่เธอเคยมีอะไรด้วย ไลล่าจึงลากเขามาที่ห้องเพื่อที่จะได้มีความสัมพันธ์กัน เขาว่าเป็นเธอเองที่ทำไม่ได้และได้ไล่เขากลับไป ทางด้านของเดวิดเองก็ไม่ต่างไปจากไลล่า เพราะเขาไม่สามารถทำใจมีอะไรกับวิกตอเรียได้เหมือนกัน ต่อมาราเชลได้แวะมาชวนไลล่าไปงานแต่งของเธอ แล้วถามว่าเธอคิดถูกใช่ไหมที่เลือกจอร์จ ซึ่งรอบนี้ไลล่าบอกว่าถูกแล้ว เพราะไลล่าเข้าใจแล้วว่าเรื่องของความรู้สึกมันสำคัญกว่าเรื่องอย่างว่า เดวิดที่คิดถึงไลล่าจึงมานั่งเศร้าที่สนามเด็กเล่น ซึ่งไลล่าก็บังเอิญขี่จักรยานผ่านมาพอดี เดวิดเห็นแบบนั้นจึงรีบขับรถตามเธอไป ไลล่ามาร่วมงานแต่งของเพื่อนรักราเชล หลังเสร็จสิ้นพิธี เดวิดก็รีบเข้ามาพูดคุยกับไลล่า แต่เธอก็วิ่งหนีเขา โดยไม่ยอมรับฟังสิ่งที่เดวิดจะอธิบาย เมื่อกลับมาถึงบ้านไลล่าก็ปิดประตูหนีเข้าห้อง เดวิดบอกว่าเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เพราะเขาไม่อาจใช้ชีวิตต่อไปโดยปราศจากเธอ พอไลล่าได้ยินแบบนั้นก็เลยออกมาจากห้อง เพราะเธอเองก็รู้สึกไม่ต่างจากเขาเช่นกัน โดยส่วนตัวเมื่อดูจบผมมองว่าเรื่องของเซ็กกับความรัก มันก็เป็นของคู่กัน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีมุมมองความคิดเห็นอย่างไร ก่อนจากกันผมก็มีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมครับว่า เราควรจะมีอะไรกับคนที่รักเพียงคนเดียวหรือไม่ แล้วผิดหรือเปล่าหากว่าเราเป็นโสด และมีความสัมพันธ์แบบ one night stand ไปเรื่อยๆ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ และถ้าคุณอยากดู Netflix ราคาถูกแบบคุ้มๆ ก็สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ